สวัสดี <coughs> โอ้ยเสียงแหบ สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้พี่พลอยทานอาหารฝรั่งนะคะ ออกไปซื้ออาหารฝรั่งมาตะกี้นะคะ อยากทานนะคะ วันนี้นะคะ พี่พลอย เพิ่งจะทำคลิปนี่แหละนะคะ เพิ่งจะถ่ายคลิปเนาะ เมื่อเช้ายุ่งมากนะคะ วันนี้ก็เลยยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ จะ3 โมงอยู่แล้ว จะบ่าย 3อยู่แล้วเนาะยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ เพราะว่า Facebook นะคะ Facebook ล่มเมื่อคืนเนาะ Facebook ล่มแล้วพี่พลอยก็ ดันไป คิดว่าจะมีแต่เราแต่ที่ไหนได้มันมีทั่วโลกเนาะทั่วประเทศเนาะทั่วโลก Facebook นะคะ มันล่มเมื่อคืนนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะคะ เพราะว่า ตอนเช้าคนที่ว่าเขาหลับไปแล้วเนาะตอนเช้าเขาก็ ดูแล้วเขาก็ดูได้เหมือนเดิมปกตินะคะ แต่พี่พลอยเมื่อคืนนอนดึกกันนะคะ เมื่อคืนพี่พลอยก็ดูน้องนะคะ ดูน้องไลฟ์สดเนาะมีปัญหาอะไรประมาณนี้ แล้วพี่พลอยก็เป็นคนที่ว่าคิดมากอยู่แล้วเนาะนอนไม่หลับทีนี้ แล้วพอดี Facebook ล่มนะคะอ้าวทำไม Facebook ล่มกันอย่างเงี้ยพลอยก็เลยเข้าไปพอเข้าไปเสร็จปุ๊บดันไปกดออกจากนอกระบบ พอกดออกจากนอกระบบเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้มันก็ต้องเข้าใหม่ใช่ไหมเข้ารหัสใหม่อะไรประมาณนี้ แล้วพี่พลอยก็นั่งทำนั่งทำเมื่อคืนนี้เข้าไม่ได้ลืมรหัสค่ะนะคะ ลืมรหัสผ่านนะคะ รหัสของ Facebook น่ะลืมรหัสของ Facebook เนาะ ก็เลยเข้าไม่ได้ เลยเข้าไม่ได้ก็เลยมาเดี๋ยวดูตอนเช้าที่นะคะพอดูตอนเช้ามาป้าของป้าก็ไม่เป็นไรนะคะ ของพี่พลอยเป็นของป้าไม่เป็นไรของป้าก็เปิดได้ดูเลย แต่ของพี่พลอยไม่ได้เลยนะคะ ดูไม่ได้เลยต้องเข้ารหัสใหม่แค่นั้นผลสุดท้ายก็ลืมรหัส พอลืมรหัสเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำรหัสใหม่ ได้เข้ารหัสใหม่ได้ตั้งรหัสใหม่ เลยแบบถึงได้นะคะ แล้วทีนี้ตอนนี้ Messenger ยังใช้ไม่ได้เลยนะคะเขาบอกให้ใส่รหัสเหมือนเดิมนะคะ ต้องหัดรหัสใหม่ ยังไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวก่อนนะคะ เพราะว่ายุ่งจังเลยเมื่อเช้าไม่ได้ลงคลิปลงอะไรเฟซก็ไม่ได้ลงนะคะ YouTube ก็ไม่ได้ลงเพิ่งจะลงนะคะเพื่อนๆพี่ๆหิวข้าวค่ะนะคะไม่รู้จะทำยังไงนะก็เลยออกไปซื้ออาหารฝรั่งง่ายๆนะแค่นี้พอเนาะ ค่ะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ แบบเหนื่อยค่ะวันนี้เหนื่อยมากเลยอะ ค่ะเดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ อร่อยนะคะ เป็นอาหารฝรั่งนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวทานด้วยกันค่ะนะคะ อร่อยอร่อยเดี๋ยวทานด้วยกัน